สวัสดีครับผมพุทราสามรสแสงทองไร่คงไทย เก็บผลผลิตได้ สิบ ตันบวกครับ เริ่มเก็บปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาแบ่งปันนะฮะพุทราพันธุ์สามรสแสงทอง ภาพรวมนะครับ และเศรษฐกิจพอเพียงครับ ดูแลงานโดย หลานผมเองครับ ผู้จัดการสวนหุ้นส่วนหุ้นส่วนสวน
เศรษฐกิจพอเพียงเริ่มแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ เดินตามรอยพ่อครับผมบันไดเก้าขั้น สู่ความพอเพียงครับ ขั้นที่หนึ่งที่สี่ พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น ห้าหกทำบุญทำทาน เจ็ดแปดเก้า เก็บไว้เพื่อขายครับแปดค้าขาย ตอนนี้ก็เริ่มค้าขายแล้วนะฮะ เก้าเครือข่ายครับตอนนี้ก็ทำเครือข่ายอยู่นะฮะกลุ่มผู้ปลูกพุทราอยู่นะครับพุทราพันสามรสแสงทองฮะ และอีกหลายหลายพันนะครับ ตอนนี้กำลังทำเครือข่ายอยู่นะฮะ เป็นจุดศูนย์รวมนะครับตัวนี้จะมีต้นพันธุ์มานะครับที่ไร่คงไทยนะฮะจังหวัด เพชรบูรณ์ อยู่ที่ห้วยโป่งไผ่ขวางนะครับเริ่มแล้วนะครับปีหกแปดนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ กุมภาพันธ์นะฮะกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับมีต้นพันธุ์พุทรานะฮะสามรสแสงทองและก็สายพันธุ์อื่นมาจำหน่ายที่นี่นะครับห่างจาก จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบสามโลครับผมถ้ามาจากกรุงเทพนะฮะ อยู่ห้วยโป่งไผ่ขวางครับตอนนี้ปรับที่นะฮะนี่จะทำแปลงผักนะฮะ นี่แปลงผักอันนั้นปลานั่นมีอยู่แล้วครับปลามีอยู่แล้ว เพราะโซนนี้จะเป็นฝายฮะเป็นฝายเป็นเขานะฮะเป็นห้วยนะครับ นี่ก็ปรับพื้นที่นะฮะ อันนี้ก็สำหรับไว้จอดนะฮะไว้จอดรถ นะฮะไว้จอดรถ ไว้จอดรถนะครับท่านที่จะเข้ามาชม นะฮะ ได้ปรับพื้นที่แล้วนะครับมาซื้อกิ่งพันธุ์นะครับมาชมเศรษฐกิจพอเพียง มาชมเศรษฐกิจพอเพียง ก็เชิญแวะเข้ามากันได้นะฮะเพราะว่าที่นี่ปลูกไว้หลากหลายมากนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น ไผ่นะฮะไผ่หวานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ชะอมนะฮะชะอมเนี่ยไผ่หวานนะครับมีกล้วยนะฮะ มีกล้วย มะม่วงกำลังออกเต็มเลยนะฮะมะม่วงหลายสายพันธุ์ มะม่วงนะฮะหลายสายพันธุ์มากนะฮะ ปลูกไว้อย่างละสองต้นนะครับ มะม่วง ปรับพื้นที่ครับนี่ก็กล้วยนะฮะกล้วยก็มีกินแล้วนะครับนี่ปรับพื้นที่ไว้จอดรถนะฮะเอาไว้รับสำหรับมาชมสวนนะครับมาชมสวน มาซื้อต้นพันธุ์นะครับ มีมะพร้าวนะฮะมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวกะทิ มีสะเดาเนี่ยฮะ มีสะเดาต้นไม้ประดับนะครับล้อมรอบเลยนะครับต้นไม้ประดับ นี่ก็ ตัดแต่งแล้วนะอีกสองปีได้กินนะครับเพราะว่าเขาสูงนะฮะเขาสูงตัดแต่งแล้วชมพู่นะฮะชมพู่หลายสายพันธุ์มากเลย อย่างก็สองต้นสองต้นนะฮะมีเกือบทุกสายพันธุ์เลยแล้วก็โซนนู้นก็มีครับตัวนู้นกำลังติดลูกนะฮะ นี่ตัดตัดใหม่นะครับ ปรับพื้นที่แล้วนะครับ ต้นว่านี้ก็จะตัดนะฮะจะตัดให้มันบางหน่อย จะแต่งกิ่งออกนะครับเพื่อทำศาลานั่งเล่น อันนี้ก็อันนี้ก็หลาย หลายโอ้หลายสิบปีนะครับนี่ก็จะตัดทิ้งนะครับนี่ตัดละ เพราะว่ากลัวล้มนะครับ นี่ก็โซนนะฮะโซนโซน ที่จะเข้ามานะครับผมมาจอดรถได้ เดี๋ยวพาไปดูโซนนู้นครับกำลังปรับที่อยู่โซนนู้น เนี่ยที่พักอาศัยนะครับที่พักอาศัยจะมีสองฝั่งนะครับ เดินตามรอยพ่อแล้วครับอายุผมก็ห้าสิบแล้ว เมษายนนี้ก็จะห้าสิบแล้วนะครับเดินตามรอยพ่อ ใช้ชีวิตมาก็เยอะนะครับ อยู่ทั้งในเมืองนะฮะ อยู่ทั้งชนบท มาเจอจุดนี้แล้วนะครับก็เลยมาปักหลักแล้วทำพุทราอยู่นู่น หลักๆก็คือพุทรานะฮะไว้ขายนะครับอันนี้ก็เอาไว้กินไว้ใช้นะครับ มะม่วงกำลังออกเลยนะครับเดือนนี้เดือน เดือนธันวานะครับวันที่สิบหกนะครับวันครูนะฮะ วันครู เดี๋ยวนี้ก็จะทำแฟนซีนะครับเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์จัมโบ้ก็จะทำเป็นแฟนซี สี่สายพันธุ์นะครับจะมีแดงอินเดีย อันนี้พันธุ์ดั้งเดิมเขาพันธุ์จัมโบ้นู่นนะครับลูกเขา นู่นนะฮะลูกเขา เป็นจัมโบ้จะทำไว้สามหรือสี่สายพันธุ์นะฮะตรงนี้จะเป็นแดงอินเดียจะเป็น หยกขาวเป็นน้ำอ้อยเป็นสามรสนะฮะ ต้นไม้ไว้ใช้สอยครับ เนี่ยมะม่วงกำลังออกเลยฮะ พาชมครับพาชม พาชมเศรษฐกิจพอเพียงครับมะม่วงออกแล้วนะฮะนี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้น้ำดอกไม้นะฮะน้ำดอกไม้สีทองออกแล้วนะครับโอ้เต็มเลยนะฮะ เต็มเลยออกก่อนเขานะฮะ อันนี้ มะม่วงอันนี้หลายสายพันธุ์นะครับเนี่ยมีฟ้าลั่นนู่นฟ้าลั่นนะครับ อันนี้มหาชนกแล้วนู่นเขียวใหญ่นะฮะอย่างละสองต้นอันนี้ก็จะเป็น อ่าแอปเปิล พันธุ์แอปเปิลนะครับลูกจะสีม่วงม่วง อันนี้จะเป็น นี่ก็ ยังจำชื่อไม่ได้ครับ อันนี้เขียวมันมั้งฮะอะไรไม่รู้ คำเสนมันเขาเรียกพิมเสนฮะพิมเสนมันลูกใหญ่ มะนาวครับมะนาว มะนาวมะนาวแป้นนะครับเนี่ย อู้หน้านั้นเขาจะดกมากเลยนะฮะเนี่ย ลูกก็เต็มไปหมดครับเนี่ย มะนาวแป้น แป้นลำไผ่นะฮะสองต้นแล้วก็แป้นธรรมดาแป้นพิจิตรแล้วนู้นแป้นอ่า ไม่รู้มีด่านเกวียนด้วยมั้ยฮะจำไม่ได้ละ อย่างละสองต้นสองต้นครับอันนี้ฟักข้าวนะฮะฟักข้าว ฟักข้าวตอนะฮะ อยู่กับมะลุมนะครับนี่กับมะลุมเอาไว้กินนะฮะฝักลิ้นลิ้นหมานะฮะลิ้นหมา นี่ก็อย่างละสองต้นนะครับ ปลูกไว้กินครับอันนี้นู้นรถไถกำลังปรับพื้นที่ อันนี้ก็มะม่วงนะฮะมะม่วงโอ้อันนี้ดกมากเลยอันนี้จำไม่ได้แล้วมันลูกเขียวมันมัน นะฮะ มีกล้วยมีมะพร้าวเต็มเลยนะครับเนี่ย มะพร้าวนะฮะพาชมสวนนะครับเนาะปีกำลังออกเลยครับกล้วย นาว นี่สะเดาหวานครับนี่สะเดามันหวาน กินอร่อยมาก ลวกลวกน้ำนะครับนี่ กินอร่อยมากเลย มะกรูดนะฮะมะกรูด มะกรูดก็หลายต้นเหมือนกันนู้นตรงนู้นนะฮะอีกตรงนี้อีกนะครับ ขิงข่าตะไคร้มีหมดนะครับโซนนี้ นี่ก็พุทราสายพันธุ์จัมโบ้ครับ ก็ทั้งจัมโบ้ทั้งสามรสแสงทองนะฮะอันนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เขาใกล้หมดแล้วฤดูของเขา ก็จะออกตั้งแต่พฤศจิกาครับอันนี้ก็เก็บกันใกล้หมดแล้วนะครับนี่สามรสแสงทองครับ สามรสแสงทองใกล้หมดแล้วนะครับ มีพันธุ์จัมโบ้ด้วย นี่ก็สิบกว่าปีนะฮะสิบกว่าปี สิบกว่าปีนี่ก็มะนาวนะครับนู่นก็มะม่วง นู่นอันนั้นมันมากเลยนะครับมะม่วง ฝักลิ้นหมานู่นฝักลิ้นหมา อันนู้นก็เป็นหลักๆก็คือพุทราพันสามรสแสงทองครับอันนี้ก็ ปลูกไว้สี่ไร่ฮะอันนี้ก็สิบตันกว่าแล้วนะครับนี่ตั้งแต่เก็บตั้งแต่พฤศจิกายนนะฮะตอนนี้ก็วันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเก็บแต่ปีที่แล้วนะฮะ เก็บติดต่อกันมาสิบตันบวกแล้วครับสี่ไร่นะฮะ ปลูกกลางนานะครับ สายพันธุ์อินแดงอินเดียนี่ก็ปลูกไว้กินนะฮะเนี่ยปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินอร่อยมากหวานครับหวานอันนี้ใกล้หมดแล้วนะฮะใกล้หมดแล้วต้นเขายังเล็กอยู่ครับไม่ถึงปี แดงอินเดียอันนี้จะเป็นหยกขาวน้ำอ้อยนะครับนุ่นน้อยหนานะฮะ ขิงข่าตะไคร้มีหมดนะครับ นี่เต็มเลยครับเกษตรผสมผสานนี่เหนื่อยๆมาก็ขึ้นเด็ดกินเลยฮะนี่ หวานมาก ชมพู่ทับทิมจันทร์ฮะ ทับทิมจันทร์มี ทั้งปีครับเนี่ยทั้งปี ต้นสองต้นนะฝรั่งก็มีครับ เต็มเลยนะครับของกิน บรรยากาศในตอนเช้าเช้านี่โอ้ยนู่นภูเขาครับ หนาวหนาว ปีนี้หนาวมากครับตั้งแต่มาอยู่นะโหหนาวมากมาเก็บผลผลิตเนี่ย หนาวจริงๆ หนาวแบบไปท่องเที่ยวเลยฮะโหหนาวมากๆระบบนงระบบน้ำนะครับมาศึกษาได้นะฮะเดี๋ยวจะตัดแต่งสาวด้วยนะครับเดือน พักต้นก็เดือนมีนานะฮะตัดแต่งสาวตัวนี้ก็ยังมีลูกอยู่ฮะยังเก็บกันได้อยู่นะครับสิบหกธันวาคมสองพันหกสิบแปดนะครับ มาดูกันได้นะฮะนี่จะตัดแต่งสาวเดือนมีนาก็บำรุงก็จะไปเก็บ จะไปเก็บเดือนพฤศจิกานะฮะปลายเดือนเนี้ยปลายปีเนี้ยครับอีกรอบหนึ่ง แค่ตัดแต่งสาวห้าเดือนก็ได้เก็บแล้วนะครับพุทรานะฮะสามรสแสงทองมาชมกันได้นะครับระยะปงระยะปลูกนะฮะ การปลูกการทำร่องนะครับ การระบบน้ำนะฮะปุ๋ยฮอร์โมนการดูแลมาสอบถามกันได้นะครับที่บ้านโป่ง ห้วยโป่งไผ่ขวางนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เข้ามาจากถนนใหญ่ก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะฮะ บ้านห้วยโป่งไผ่ขวางครับจังหวัดเพชรบูรณ์ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสามสิบสามโลนะฮะถ้ามาจากกรุงเทพก่อนถึงตัวเมืองสามสิบสามโลครับ เต็มเลยครับเนี่ยมะขามนะครับมะขามนี่ เดี๋ยวให้ดูนะฮะหน้าที่เขามีเราโอ้โหเนี่ย มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับพันยักษ์ใหญ่ แกะทำมะขามเปรี้ยวหรือมะขามแช่อิ่มนะครับ มีครบเลยนะครับมีครบเลยนี่มอนครับมอน มอน กำลังไถแล้วนะครับกำลังปรับ มะขามนะฮะมะขาม เดี๋ยวก็ตัดแต่งกิ่งนะครับมะขาม ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ ไม่ก็ไถ
โอ้ นะครับ
เหมือนต้น
ขนมขนุนมีหมดนะครับขนมขนุน กงมะขามนะครับมะขามเปรี้ยวเวลาดกดกจริงๆนี่มาเฝ้าเจ้าของ กงมะพร้าวมีหมดนะครับ กำลังดันเลยครับ กำลังปรับแต่งใหม่นะฮะเดี๋ยวก็จะสะอาดแบบนู้นนะครับแบบข้างหน้านู้นนะฮะจะปลูกตรงปลูกผักไว้กินนะครับ มะขามนะครับมะขามเปรี้ยวยักษ์ เสริมครับเอาไว้เสริม เลยผสมผสานเนี่ยสะเดานะครับสะเดามัน โอ้ยเหลี่ยมจังเลยครับ กว้างขวางมาก เนี่ยไผ่นะฮะไผ่ นี่ไผ่ปลาจีนนะฮะไผ่ปลาจีนไผ่อ่าสีจะแดงๆนะครับใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆโอ้โหตอนหน้าฝนนะกินกันไม่หวัดไม่ไหว เนี่ยลำก็ใช้งานได้ครับลำแต่น่ากินมากหวานนะครับไผ่เนี่ยหวาน กินแล้วมันหวานครับมันไม่ขม หน่อใหญ่มาก น้ำมีไม่ขาดนะฮะนี่ก็เป็นห้วยนะครับเป็นห้วยมาก็เป็นคลองนะฮะน้ำไม่ขาด นี่ก็จะตัดแต่งใหม่นะครับนี่ อันนี้ก็จะตัดแต่งใหม่ เอาไว้กินยอดครับเอาไว้กินยอด ขี้เหล็กฮะขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก มันสูงไปแล้วเดี๋ยวจะตัดนะฮะตัดให้เขาแตกใหม่ มาเที่ยวชมกันได้นะครับเนี่ยอย่างละต้นสองต้นนะฮะนี่ไม้ช่วยใช้งานนะครับ ไว้ใช้งาน โอ้ยาวเลยครับยาวเลยอยากให้ชมกันครับ มาสานต่อนะฮะสานต่อพี่สาวพี่ชายนะครับ <coughs> อายุ <coughs> เจ็ดสิบกว่าแล้วทำก็ไม่ไหวแล้วนะครับ มาสานต่อ โอ้ยมะม่วงมะม่วงครับ นี่ก็มะกรูดฮะมะกรูด กินไม่ไหวครับมะกรูดปลูกไว้ต้นสองต้นนั้นนะครับขิงข่าตะไคร้เนี่ยก็ ดันออกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่นะฮะตะไคร้เอนี่ขิง ข่าขิงอยู่หน้าบ้านนู่นครับขิงอยู่หน้าบ้าน ผสมผสานเนี่ยครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ ปลูกไว้กิน นะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีตามรอยพ่อครับ ไม่กลัวแล้วนะครับตอนนี้หลุมหลบภัยแล้วทำหลุมหลบภัยไว้หมดแล้วนะครับต้นว่าก็จะตัดนะฮะนะ ตัดเลาะๆฉายเฉยๆนะครับก็เอาไว้ล่ม ดงสะเดา โอ้นี่ก็สะเดามันเนี่ยสมัครไอ้นี่ก็สะเดามันนะครับนะสะเดามันเขาเรียกอะไรมัน มันขาวผ่องนะฮะ นี่ครับ มันทวายด้วยครับเนี่ยกินไปเถอะครับเนี่ยยังมีอยู่เลยครับเนี่ยข้างบน ดอกร่วงหมดแล้ว กินไม่ทันต้นนู้นมันมันกว่าครับ น่าอยู่ครับเนี่ยเย็นๆเงียบๆสงบสงบบรรยากาศดีมาก เป็นหลุมหลบภัยนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วว่าพิษเศรษฐกิจจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมเริ่มปูตั้งแต่ เริ่มคิดได้เริ่มปูทางมาตั้งแต่ โควิดแล้วนะฮะตั้งแต่โควิดนะครับ เริ่มปรับเปลี่ยนวิถีความคิดใหม่นะฮะจากอยู่ในเมืองในเมืองนะครับ กินหรูอยู่สบายเนี่ยฮะก็เริ่มมานะครับมาทำ เรา มีความคิด ในด้านเศรษฐกิจที่มัน เกิดขึ้นนะครับเป็นบทเรียนเรา มาอยู่แบบนี้ครับเย็นสบายนะครับนี่ ห่างไกลบ้านคนกิโลกว่าอู้เงียบ กลางคืนกลางคืนนะฮะหมาลงหมาลงจากเขานะจะหอน เวลาหมาป่าหอนนะครับจะหอนเขาจะเห่าก่อนเสร็จแล้วเขาจะหอน เอ้ยเขาจะหอนเขาจะหอนแบบโหยหวนเลยนะแล้วก็จะมีเสียงตบท้ายดังจ๊อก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 เวลาวิ่งเนี่ยเขาจะกระโดดจ๊อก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  นั่นนะฮะเขาจะมาทางนู้นนะครับ กระตรงกระแตกระลอกพังพรเต็มไปหมดนะครับโซนเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาปูทางไว้นะฮะถ้าต้นเดือนอ่ากลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับใกล้ๆปลายเดือนนะครับกุมภาพันธ์ก็จะมีต้นพันธุ์พุทรานะครับ สามรสแสงทองและสายพันธุ์อื่นนะครับมาลงที่นี่นะฮะ โซนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์ ไม่ว่าเป็นพิจิตรนครสวรรค์ พิษณุโลกชัยภูมิ สระบุรีลพบุรีมาที่นี่ได้นะฮะไร่คงไทยนะครับผม แต่ถ้าไปที่ นครสวรรค์ก็จะมีนะฮะพี่ชายกับพี่สะใภ้ดูแลอยู่นะครับก็จะมี ก็จะมีพุทรานะครับ อันนั้นชมสวนได้นะฮะแต่ไม่มีสายพันธุ์นะครับพุทราบอมเบย์พุทราสามรสแสงทอง พุทรา พวงทองนะครับแล้วก็แต่จะมีกิ่งพันธุ์ขายนะตอนนี้ยังไม่มีกิ่งพันธุ์นะกิ่งพันธุ์มะขามเทศอย่างเดียวนะฮะที่โน่นนะครับ ก็จะมีเดือนพฤษภาคมนะฮะกิ่งพันธุ์มะขามเทศพันธุ์สีชมพูนะฮะที่นครสวรรค์เกษตรผสมผสานเหมือนกันนะครับ จะมีสองที่นะฮะไร่คงไทยนะครับผม แต่ที่นี่จะขายกิ่งพันธุ์นะฮะมาที่นี่กันได้เลยนะครับเพชรบูรณ์ ห้วยโป่งไผ่ขวางครับ ชีพพันไม้นะฮะขอฝากเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด ชีพพันไม้ไร่คงไทยครับพุทราพันธุ์สามรสแสงทองนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฮะขอติดตามทาง YouTube นะฮะทาง YouTube ก็ชีพชีพพันไม้ไร่คงไทยนะครับหรือทางเพจก็ชีพพันไม้นะครับหรือชูชีพคงไทยนะฮะ หรือ TikTok ก็ชูชีพคงไทยนะครับผม หรือเพจก็ เพจก็จะมีหลายเพจหน่อยนะฮะ โอเคก็จะมีชีพพันไม้นะครับ ไม้ไม้ผลนะฮะชีพพันไม้ผล เดี๋ยวเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฮะ